ก็จริงๆจริงๆเราอ่ะไม่ค่อยได้ลงรูปเขาเท่าไหร่แบบเหมือนแบบนานๆทีอะไรเงี้ยแต่ลงทีก็เนี่ย <laughs> ก็มีคนแบบเต็มที่เห็นว่าเต็มที่จริงๆก็เก็บบรรยากาศไว้จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนในวงการไง เวลาจะถ่ายอะไรมันก็จะดูแบบเป็นคนปกติไม่ใช่แบบไม่ได้มีการแสดงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะชอบถ่ายเขาแอบถ่ายเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบยิ้มก็ยิ้มออกมาจากใจนะแล้วก็แบบเวลาทำอะไรก็อย่างที่เห็นเขาก็จะแบบ กุ๊กกิ๊ก <laughs> ก็คือวุ้นงงมากเพราะว่าเวลาที่เราลงรูปตัวเองคนยังไม่กดไลค์เยอะขนาดนี้ทำไมแบบของเวลาลงเขาก็คือแบบมีการแชร์กันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแซวเขาว่าเธอดังแล้วนะอะไร เรามีการพัฒนาในเรื่องความรักมากขึ้นเรื่อยๆปีแรกก็คงไม่ได้ขนาดนี้พอปีนี้ก็คือแบบ นานแล้วก็เลยนิดนึงมันจะได้มีกำลังใจรักเรา
ตอนพิมพ์ไปเขินไหมคะ
ก็เขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่ว่ามาจากใจอะไรเขาก็แบบเห็นหลังคนอื่นอีกอะ
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็เขาเขินจังเลยขอบคุณก่อน เพราะว่าเขียนแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใกล้เปลี่ยนสถานะแล้ว
ใกล้ <laughs> นับก่อนก็ใกล้ก็ใช่ค่ะไป <laughs> ทำไมมันอะไรวะ <laughs> ความรู้สึกมันเหมือนมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ารอดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าพอพูดเยอะก็เดี๋ยวแบบ ไม่ได้ต้องพูดน้อยๆถึงจะดีอะไรเงี้ย หมอดู <laughs> บอกว่าแต่งก็แต่งเงียบๆหรอกไม่ทันแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วก็คืออยู่ตรงนี้มันก็ ยังไงก็ต้องบอกทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
เริ่มเตรียมแล้ว
คุยอยู่ค่ะก็ต้องแบบดูทั้งฤกษ์ทั้งแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยไม่ได้อยากแบบ เหมือนที่ใครเคยเห็น <laughs> เหมือนแบบงานทั่วไปนะหมายถึงแบบไม่ได้อยากเป็นงานแต่งที่แบบอยากมีอะไรที่พิเศษนิดนึง ทำไม่อยากธรรมดาใช่เอาตรงไม่ได้ยิ่งใหญ่เวอร์วังอะไรแต่ว่าน่าจะเป็น memory memory ดีๆที่เราสองคนมีด้วยกันอะไรอย่างนี้มากกว่ากดดันก็มีคนมาถามเยอะมากเราก็บอกว่าใจเย็นนะเดี๋ยวบอกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็รอไป คือพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินนะวุ้นสร้างมา1ปีกว่าๆแล้วแล้วก็ปีที่แล้วจริงๆได้มารำถวายแล้วรอบนึงแต่ว่าปีเนี้ยก็คือเริ่มปีใหม่ก็ขอนิดนึงก่อนวันวาเลนไทน์เลย เผื่อจะดีไปเรื่อยๆขอเพิ่มค่ะขอตลอด
อันนี้มาขออะไรเพิ่มคะ
<laughs> คือจริงๆเราทำธุรกิจเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอพลังแหละเพราะว่าเราไม่ได้พูดหลายรอบแล้วว่าแบบไม่ได้ขอเงินอย่างเดียวคือถ้าขอเนี่ยเราต้องขอแบบว่าเวลาเราทำอะไรอ่ะขอให้เลือกถูก ขอให้เราตั้งใจขอให้เรามีแรงทำแล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ย มีสมหวังค่ะแต่ว่าแบบคือเราก็ไม่ได้บางทีก็ขอแล้วก็ไม่ได้100%อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่บางคนก็ขอได้100%ก็อยู่ที่เรื่องอะไรแต่ว่าก็คือ15ปีแล้วเอ้ยไม่ใช่เกินตั้งแต่อายุ15อย่านับเลย <laughs> ประมาณ20ปีแล้วก็คือรู้สึกว่าแบบท่านอยู่กับเราตลอด
อย่างไรคนต้องมามูตามรอยวุ้นเส้นคำนี้รู้สึกไงบ้าง
ตกใจตอนแรกตกใจเพราะว่าตอนที่เราสร้างพระแม่คือพระแม่เขาจะอยู่ที่ถ้าเกิดคนรู้จักก็จะมีหลายๆที่ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งสร้าง1ปีแล้วเราคิดว่าโหกว่าจะรู้จักกว่าจะดังกว่าคนจะมาก็คงแบบใช้เวลานานแต่ว่าพอปีที่แล้วอ่ะมีคนแบบมาถ่ายแล้วก็เป็นไวรัลไปว่าแบบขอนั่นขอนี่ได้ซึ่งวุ้นก็ไม่รู้ว่าเขาได้จริงหรือได้ไม่จริงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือคนที่มาเนี่ยเวลาเจอวุ้นก็บอกว่าเฮ้ยขอบคุณขอบคุณได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมีไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวที่มาก็คือแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาหลายคนนักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะ
วันนี้มารำถวายเป็นไงบ้าง
วันนี้รำถวาย2รอบก็คือรอบแรกก็คือรำกับนางรำแล้วก็มีรำคนเดียวแต่เวลารำคนเดียวอ่ะปีที่เราก็รำคนเดียวก็คือประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยรำออกสื่อที่ไหนมาก่อน <laughs> จริงๆก็ไม่ได้นานมากเพราะว่ารำอยู่เรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วค่ะก็แต่ว่า เจอนางรำไปก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเขารำสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ท่าทางของพี่วุ้นเมื่อสักครู่ที่แบบรำเดี่ยวกับท่านดูแบบดูขลังดูสมจริง inner ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่วุ้น
อืม คือจริงๆตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าท่านให้พลังเรามาด้วยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าเอาตรงมันร้อนมาก ทุกคนรู้ว่าอากาศที่นี่ร้อนมากเราชุดวุ้นก็แบบค่อนข้างแบบแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรำก็รู้สึกว่าเบาๆไม่ได้อะไร รู้สึกดี จริงๆก็จะมีหลาย feel ค่ะ <laughs> คือ feel วันนี้ก็จะเป็น feel แบบเรารู้สึกว่าเราแต่งตัวเต็มที่ที่สุดตั้งแต่เราเคยรำมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบพี่ๆนักข่าวทุกคนมาด้วยก็ตื่นเต้นนิดนึงอาจจะแบบรู้สึกแบบแต่ว่าทุกอย่างมันก็ออกมาตามแบบ สิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้ว
แต่แอบเห็นตอนที่รำหน้าพี่วุ้นเปลี่ยนเลยอะครับ
ดีไหม <laughs> เปลี่ยนเป็นยังไงคะ
คือมันดูอิ่มไปหมดแล้วก็สวยมาก
คือทุกครั้งอะเวลาที่รำหรือเวลามาไหว้พระแม่หรือทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกไปก็จะรู้สึกว่าแบบ ดูแบบสดใสดูตื่นขึ้นจากบางทีเหนื่อยๆแล้วแบบพอไหว้แล้วแบบมีพลังขึ้นอะไรเงี้ย ก็เหมือนมีกำลังใจแหละแล้วแต่คนเชื่อ
ขอเพิ่มไปอีกสัก400-500 ล้านไหมคะ
ขอเยอะค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ปีนี้ก็มีแบบอย่างเราทำธุรกิจใช่ไหมคือเซวาอยู่กับวุ้นมาเกือบ10ปีแล้วแล้วก็ตั้งแต่วุ้นทำเซวาวุ้นก็ไหว้พระแม่มาตลอด คือก็ดีขึ้นเรื่อยๆเอายอมรับตรงๆว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าจะถึงเป้าที่เราต้องการไหมเราต้องทำต่อไปแล้วเราก็ยังตั้งใจที่จะผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกคนได้สวยมั่นใจอยู่แล้ว
คือปีนี้หวังพันล้านหรือหมื่นล้านครับ
อุ้ย โอ้ยพันก็ดีแล้วค่ะ พันก็ดีแล้วค่ะสาธุแต่ว่าจริงๆทุกปีอ่ะเราก็ตั้งใจแบบให้มันเป็นไปได้สมมติว่าปีที่แล้วเรามี product แค่นี้เราก็ขอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าปีนี้เรามี product เยอะมากเราก็อาจจะแบบเป้าสูงขึ้น
ปีนี้ขยายอีก
ปีนี้มี product ใหม่ๆอีกเยอะมากเพราะว่าอย่าง product เดิมๆเนี่ยคือเราได้ลูกค้าที่ติดตลาดไปแล้วเขากลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาในปีนี้แล้วก็ส่วนพวกแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะมาเสริมเติมแต่งให้สวยขึ้นมีแน่นอนแล้วราคาแบบคุณภาพเหมือนเดิม
ถึงล่าสุดเลยแล้วกันนะ อวยพรวันเกิด
เออ moment แบบ
หวานแหววมาก
moment แบบโอ๊ย คนดูก็คือใจสลายไปเลยค่ะ
ก็จริงๆจริงๆเราอ่ะไม่ค่อยได้ลงรูปเขาเท่าไหร่แบบเหมือนแบบนานๆทีอะไรเงี้ยแต่ลงทีก็เนี่ย <laughs> ก็มีคนแบบเต็มที่เห็นว่าเต็มที่จริงๆก็เก็บบรรยากาศไว้จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนในวงการไง เวลาจะถ่ายอะไรมันก็จะดูแบบเป็นคนปกติไม่ใช่แบบไม่ได้มีการแสดงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะชอบถ่ายเขาแอบถ่ายเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบยิ้มก็ยิ้มออกมาจากใจนะแล้วก็แบบเวลาทำอะไรก็อย่างที่เห็นเขาก็จะแบบ กุ๊กกิ๊ก
พอมันเป็นไวรัลอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาโดนแซวเยอะไหมจากบางทีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวุ้นงงมากเพราะว่าเวลาที่แบบในพวกแบบ สื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราลงรูปตัวเองคนยังไม่กดไลค์เยอะขนาดนี้ทำไมแบบของเวลาลงเขาก็คือแบบมีการแชร์กันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแซวเขาว่าเธอดังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างไอ้ที่เขียนไปก็คือก็ดูแคปชั่นก็ดูหวานแหววมาก
ก็หรอ ก็ คือเรามีการพัฒนาในเรื่องความรักมากขึ้นเรื่อยๆปีแรกก็คงไม่ได้ขนาดนี้พอปีนี้ก็คือแบบ นานแล้วก็เลยนิดนึง
ตอนพิมพ์เออ
มันจะได้มีกำลังใจรักเรา
ตอนพิมพ์ไปเขินไหมคะ
ก็เขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่ว่ามาจากใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี มีบอกเขาก่อนไหมแบบเดี๋ยวเราประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกเขาก็แบบเห็นหลังคนอื่นอีกอะ
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็เขาเขินจังเลยขอบคุณก่อน เพราะว่าเขียนแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่ใกล้เปลี่ยนสถานะแล้ว
ใกล้ <laughs> นับก่อนก็ใกล้ก็ใช่ค่ะไป <laughs> ทำไมมันอะไรวะ
เออ
<laughs>
เป็นไงบ้างมันผมใกล้กันละ
คือก็ดีขึ้นหมายถึงแบบ ความรู้สึกมันเหมือนมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ารอดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าพอพูดเยอะก็เดี๋ยวแบบ ไม่ได้ต้องพูดน้อยๆถึงจะดีอะไรเงี้ย
อันนี้ใครบอกว่าต้องพูด
หมอดู <laughs> บอกว่าแต่งก็แต่งเงียบๆหรอกไม่ทันแล้ว
ว่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วก็คืออยู่ตรงนี้มันก็
แสดงว่า
ยังไงก็ต้องบอกทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
ครั้งนี้คืออาจจะไม่ได้
ฮะ
หรือแบบไม่ได้อยาก
คุยกันอยู่เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ
ยังไม่ได้บทสรุปเลยเหรอ
จะได้มีอีเวนต์อีก <laughs> อัปเดตทุกเดือนเลย
เออตอนนี้เริ่มเตรียมแล้ว
คุยอยู่ค่ะก็ต้องแบบดูทั้งฤกษ์ทั้งแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
เออเราไปมาหลายงานแล้วเผื่อจะได้เอามาเป็นการบ้านพี่วุ้น
ก็ จริงๆ อยากไม่คือไม่ได้อยากแบบ เหมือนที่ใครเคยเห็น เหมือนแบบงานทั่วไปนะหมายถึงแบบไม่ได้อยากเป็นงานแต่งที่แบบอยากมีอะไรที่พิเศษนิดนึง ถ้าไม่อยากธรรมดาใช่อยากให้เป็นอะไรตื่นเต้น
เรียกว่างานครั้งนี้โลกต้องจำ
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
เรียกว่าโลกต้องจำ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาตรงไม่ได้ยิ่งใหญ่เวอร์วังอะไรแต่ว่าน่าจะเป็น memory memory ดีๆที่เราสองคนมีด้วยกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
เพื่อนๆกดดันไหมคะ
ยังไงก็ ต้องดูแลตัวเองต่อไปเพราะว่าอย่างปีนี้ก็คืองานหนักด้วยพอธุรกิจมันแบบเริ่มขยายเงี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มีแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวดูแลตัวเองให้แบบถึงวันนั้นเราจะได้สวยพอดีอะไรเงี้ย
เพื่อนๆกดดันไหมคะ
เพื่อนๆ
เพื่อนๆกดดันไหมคะเธอเราเดี๋ยวฉันจะได้ตัดชุดทันอะไรอย่างเงี้ย
กดดันก็มีคนมาถามเยอะมากเราก็บอกว่าใจเย็นนะเดี๋ยวบอกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็รอไป
แต่ตั้งใจในปีนี้ไหม
ก็เดี๋ยวอัปเดตเพราะว่าตอนเนี้ยก็ <laughs> เอาตรงไม่ได้พึ่งตัวเองก็ต้องพึ่งอย่างอื่นด้วย <laughs> เข้าใจไหมเลิกดีเมื่อไหร่สินแสว่าไงอะไรอย่างเงี้ยต้องดูว่าเป็นปีที่ดีไหม
แสดงว่าตอนนี้ขึ้นแท่นสายมูตัวแม่
อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนอกจากเรื่องพระแม่
ก็เป็นสายพระแม่ไง
สายพระแม่ก็เดี๋ยวแต่ไม่รู้จะถามพระแม่ยังไงเนี่ย <laughs> ก็ขอให้ดีโอเค
ว่า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ